จุดจบของสมาชิกตระกูลเย่หลังจากเย่เฉินได้จัดการกับวันโพจุนและขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ของตระกูลเย่สิ่งแรกที่เขาทำคือจัดการสั่งสอนสมาชิกตระกูลเย่ที่ภูเขาเย่หลิงและให้ทหารวันว่านหลงผู้เฒ่าสูและซูซูเถาให้นั่งเคารพหลุมฝังศพของพ่อและแม่ของเขาและสิ่งที่เขาโกรธที่สุดในตอนนั้นคือการที่สมาชิกตระกูลเย่ไม่มีใครที่จะยืนหยัดเพื่อตระกูลเย่ได้เลยในยามที่ตระกูลเย่มีภัยคุกคามต่างคนต่างเอาตัวรอดเย่เฉินเลยต้องการจัดระเบียบตระกูลเย่ใหม่โดยถามปู่ของเขาว่าสมาชิกตระกูลเย่แต่ละคนมีหน้าที่อะไรในตระกูลเย่บ้างโดยหลักๆแล้วลูกหลานของตระกูลใหญ่ๆล้วนแล้วแต่อยู่ดีกินดีภายใต้การบริหารของทีมผู้ดูแลหรือจัดการทรัพย์สินเพื่อลงทุนและสมาชิกต่างๆก็รอกินปันผลโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากนักแต่มีตำแหน่งในธุรกิจต่างๆเพื่อที่แสดงความเป็นเจ้าของแต่ปล่อยให้มืออาชีพบริหารงานไปซึ่งทำให้เย่เฉินมองว่าสมาชิกตระกูลเย่อยู่กันอย่างสบายมาเป็นเวลานานถึงเวลาต้องจัดการแต่ก่อนอื่นการลงโทษเบื้องต้นของเย่เฉินที่ภูเขาเย่หลิงสำหรับตระกูลเย่คือให้สมาชิกหลักของตระกูลเย่ทั้งหมดที่อยู่บนภูเขาเย่หลิงไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอา รวมถึงลูกพี่ลูกน้องทุกคนที่ไม่มีใครสามารถปกป้องตระกูลเย่ได้โดยบทลงโทษแรกคือเย่เฉินต้องการให้สมาชิกตระกูลเย่อาศัยอยู่ที่ภูเขาเย่หลิงเพื่อชดเชยความกตัญญูต่อบรรพบุรุษตระกูลเย่และเป็นการแกล้งตระกูลเย่คนที่ไม่ฟังในสิ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนหน้านี้โดยบทลงโทษนี้ก็มีตั้งแต่ 1-3 ปีแล้วแต่ความผิดแต่ขณะนั้นสมาชิกตระกูลเย่แต่ละคนก็โวยวายโอดโอยกันใหญ่เพราะมองว่าสิ่งที่เย่เฉินกระทำต่อพวกเขานั้นรุนแรงเกินไปโดยไม่มีการไว้หน้ากันเลยเพราะบางคนเป็นลุงเป็นป้าของเย่เฉินเองและเย่เฉินก็ได้จากตระกูลเย่ไปนานโดยแทบจะไม่หลงเหลือความเป็นตระกูลเย่แต่ผู้เฒ่าเย่จงฉวนปู่ของเย่เฉินก็รู้สึกว่าสิ่งที่เย่เฉินลงโทษในครั้งนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงแต่กับสิ่งที่เย่เฉินได้ช่วยตระกูลเย่ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้ต่อให้เย่เฉินจะไล่สมาชิกตระกูลเย่คนใดออกก็ยังได้เพราะฉะนั้นเย่จงฉวนก็ไม่ได้ขัดต่อบทลงโทษที่เย่เฉินตั้งขึ้นแต่อย่างใดหลังจากทุกคนได้ยินก็มีคนพูดถึงสวัสดิการต่างๆในระหว่างโดนกักขังบริเวณที่ภูเขาเย่หลิงเพราะหากใครเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอาจจะลำบากต่อการรักษาได้แต่เย่เฉินก็ได้คิดเตรียมไว้แล้วโดยเขาจะให้สร้างโรงพยาบาลสนามและแพทย์อยู่ประจำการเพื่อให้ทันต่อการรักษาและที่สำคัญเย่เฉินให้ทุกคนใส่เครื่องติดตามที่ข้อเท้า หากใครคิดจะหนีก็อาจจะโดนบทลงโทษขั้นเด็ดขาดเพราะเหตุนี้ทำให้ทุกคนถึงกับเขาสุดกับบทลงโทษที่เกิดขึ้นและในขณะเดียวกันเย่เฉินก็ได้มีคำสั่งให้สมาชิกวันว่านลงออกประกาศต่อสมาชิกตระกูลเย่ที่หนีหรือไม่มาเข้าร่วมทุกคนทราบถึงการที่ตระกูลเย่พ่ายแพ้ต่อวันว่านหลงและโดนยึดทรัพย์สินโดยให้บอกว่าทางวันว่านหลงได้มีรายชื่อสมาชิกตระกูลเย่ทุกคนและยื่นคำขาดให้กลับมาที่ภูเขาเย่หลิงและรับโทษจากวันว่านลงทั้งยึดทรัพย์สินและบทลงโทษต่างๆจะตามมาสมาชิกตระกูลเย่บ้างก็ได้ทราบข่าวถึงกับเลี้ยวเครื่องบินแทบไม่ทันเพราะทุกคนรู้ว่าหากมีปัญหากับองค์กรยาวันว่าหลงจะทำให้มีอันตรายถึงแก่ชีวิตแบบถอนรากถอนโคนได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเชื่อฟังหากวันว่าหลงมีคำสั่งอย่างนั้นจริงๆจนทำให้สมาชิกตระกูลเยสสาขาต่างๆระส่ำกันเลยทีเดียวกับภัยพิบัติในครั้งนี้ทำไมเย่เฉินถึงได้ให้วันว่านหลงแจ้งกับสมาชิกตระกูลเย่ไปแบบนั้นและสมาชิกตระกูลเยสสาขาอื่นๆที่อยู่ในทั่วทุกมุมโลกจะเป็นอย่างไรในเหตุการณ์ต่อจากนี้เย่เฉินจะจัดการอย่างไรต่อโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ติดตามครับผม